หลุมดำมัจจุราชแห่งจักรวาล หลุมดำคือบริเวณในอวกาศที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมาก จนไม่มีอะไรหลุดลอดไปได้แม้แต่แสง ลองนึกภาพว่ามีขุมพลังมหาศาลที่มองไม่เห็น คอยดูดกลืนทุกสิ่งรอบตัว มันเกิดขึ้นจากดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ที่สิ้นอายุขัยและยุบตัวลงภายใต้แรงโน้มถ่วงของตัวเอง จนกลายเป็นจุดที่มีความหนาแน่นอนนั้น นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาปรากฏการณ์ลึกลับนี้ เพื่อทำความเข้าใจจักรวาลของเราให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หลุมดำไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเสมอไป เพราะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของกลไกธรรมชาติ แล้วอะไรทำให้หลุมดำมีแรงดึงดูดมหาศาลคำตอบคือมวล หลุมดำมีมวลจำนวนมากอัดแน่นอยู่ในพื้นที่ขนาดเล็กมากๆ ทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงที่รุนแรง หากคุณเข้าใกล้หลุมดำมากเกินไป คุณจะถูกดึงเข้าไปด้วยความเร็วสูงจนร่างกายถูกยืดออกเป็นเส้นยาว เหมือนสปาเกตตี้ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า spaghettification ฟังดูน่ากลัว แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจในเชิงวิทยาศาสตร์ หลุมดำมีหลายขนาดตั้งแต่หลุมดำจิ๋วที่มีขนาดเล็กกว่าอะตอม ไปจนถึงหลุมดำมวลยวดยิ่ง supermassive black hole ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราหลายพันล้านเท่า หลุมดำมวลยวดยิ่งมักจะซ่อนตัวอยู่ใจกลางกาแล็กซี ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางที่คอยควบคุมการหมุนของดวงดาวและวัตถุต่างๆ ในกาแล็กซีของเราเองก็มีหลุมดำมวลยวดยิ่งชื่อว่า Sagittarius A อยู่ด้วย นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบหลุมดำได้อย่างไร ในเมื่อมันมองไม่เห็น พวกเขาใช้กล้องโทรทรรศน์ที่สามารถตรวจจับรังสี X และคลื่นวิทยุที่ปล่อยออกมาจากบริเวณรอบๆ หลุมดำเมื่อสสารถูกดึงดูดเข้าไปในหลุมดำ มันจะร้อนขึ้นและแผ่รังสีออกมา ทำให้เราสามารถมองเห็นเงาของหลุมดำได้ นอกจากนี้การสังเกตการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์รอบๆ หลุมดำก็ช่วยให้เราทราบถึงการมีอยู่ของมันได้เช่นกัน หลุมดำกินอะไรเป็นอาหาร คำตอบคือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ก๊าซฝุ่นละอองหรือแม้แต่แสง เมื่อวัตถุเหล่านี้เข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ซึ่งเป็นจุดที่ไม่สามารถหวนกลับได้ของหลุมดำ มันจะถูกบีบอัดและร้อนขึ้น ก่อนที่จะถูกกลืนหายไปอย่างถาวร กระบวนการนี้เรียกว่า accretion และมันทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย ขอบฟ้าเหตุการณ์คืออะไร มันคือจุดที่ไม่มีวันหวนกลับ หากคุณข้ามผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำ คุณจะไม่มีทางหนีรอดออกมาได้อีกเลย แรงโน้มถ่วงจะรุนแรงเกินกว่าที่อะไรจะต้านทานได้ แม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลุดพ้นออกมาได้ ทำให้หลุมดำดูมืดสนิท อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ เชื่อว่าข้อมูลบางอย่างอาจจะยังคงถูกเก็บรักษาไว้ที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ในรูปแบบที่เรายังไม่เข้าใจ หลุมดำเป็นอันตรายต่อโลกของเราหรือไม่โชคดีที่ไม่ หลุมดำที่ใกล้โลกเราที่สุดอยู่ห่างออกไปหลายพันปีแสง และไม่มีหลุมดำใด ๆ ที่กำลังมุ่งหน้ามาทางโลกของเราอย่างไรก็ตาม หากโลกของเราบังเอิญเข้าไปใกล้หลุมดำ เราก็จะถูกดึงเข้าไปและถูกบีบอัดจนแหลกละเอียด แต่โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นมีน้อยมาก หลุมดำมีประโยชน์อย่างไร แม้ว่าหลุมดำจะดูน่ากลัว แต่ก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างและรักษาสมดุลของกาแล็กซี หลุมดำมวลยวดยิ่งที่ใจกลางกาแล็กซีช่วยควบคุมการหมุนของดวงดาวและวัตถุอื่น ๆ นอกจากนี้ หลุมดำยังเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานมหาศาลที่สามารถขับเคลื่อนปรากฏการณ์ต่างๆ ในจักรวาลได้อีกด้วย หลุมดำกับการเดินทางข้ามเวลา นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า หลุมดำอาจเป็นประตูสู่การเดินทางข้ามเวลา หรือไปยังจักรวาลอื่น แต่ทฤษฎีนี้ยังเป็นเพียงแค่สมมติฐาน และยังไม่มีหลักฐานยืนยันอย่างไรก็ตาม ความคิดนี้ก็กระตุ้นจินตนาการของนักเขียนและผู้สร้างภาพยนตร์มากมายทำให้เกิดเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับหลุมดำ ความรู้เกี่ยวกับหลุมดำมีการพัฒนาไปมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่รอให้เราค้นพบ นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาหลุมดำอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติของแรงโน้มถ่วงอวกาศ และเวลาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การค้นพบใหม่ๆ เกี่ยวกับหลุมดำอาจจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล หลุมดำไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวในภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ แต่เป็นปรากฏการณ์จริงที่เกิดขึ้นในจักรวาล การเรียนรู้เกี่ยวกับหลุมดำช่วยให้เราเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ และความลึกลับของจักรวาล และเตือนให้เรารู้ว่ายังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ การสำรวจหลุมดำเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทาง เพื่อค้นหาความรู้ใหม่ๆ สรุปแล้วหลุมดำคือวัตถุที่น่าทึ่ง และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อจักรวาล แม้ว่ามันจะดูน่ากลัว แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลไกธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ การศึกษาหลุมดำช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเปิดประตูสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงโลกของเราไปตลอดกาล